สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วง 1-15 พฤษภาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ในช่วง 15 วันนี้นะคะ ในช่วงนี้ดาวพฤหัสย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาวมังกรคะต่อไปนี้ คุณจะมีโอกาสโชคใหญ่โชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝัน โชคทรัพย์สิน โชคเก่า โชคมรดก แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่อยากจะมีบุตรมีน้อง 1 ปีนี้โอกาสการมีบุตรมีน้อง เกิดขึ้นได้ลูกดีด้วยนะคะ หรือในช่วงนี้ก่อนนะคะ เรื่องของดาวพฤหัสก็ได้อธิบายไปแล้วในคลิปพิเศษตรงนั้นไป ในช่วงนี้ค่ะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักนะคะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ พบ ในภพพันธุดาวอาทิตย์เป็น มหาอุดด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะนะคะ ชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรัก รักจากการติดต่องาน รักจากการเดินทางนะคะ รักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ของชาวโสดสำหรับ มังกรนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าชาวมังกรคะ ความรักของคุณ 15 วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง คู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัว ว้าว ตัวเอง โอกาสมานะคะ โชคใหญ่นะคะ โอกาสแห่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำต่อสู้มาก่อนหน้านี้ด้วยมังกร ไม่เหนื่อย ความสำเร็จไม่ปรากฏ ไม่เหนื่อย ความมั่นคง ความรุ่งโรจน์ไม่ปรากฏนะคะ มาจากตัวตนของคุณแล้วก็มาจากประสบการณ์ชีวิตของคุณทั้งนั้นเลย แต่ช่วงนี้เรามองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสมีความคิดหรือมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีการกระทำที่ต้องเริ่มเกิดขึ้น งานใหม่ๆต่อให้เป็นงานเก่าๆก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับกับปรับเปลี่ยนพัฒนาตนเอง ส่วนช่วงนี้บางท่านมีช่องทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่ไม่เคยทำก็ต้องได้ทำที่ไม่เคยเรียนรู้ก็ต้องได้เรียนรู้นะคะ บางท่านช่วงนี้ค่ะ ชาวมังกรค่ะ ภายในครอบครัวค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ชีพจรลงเท้าได้ นะคะ ชีพจรลงเท้าหรือการเที่ยวได้ทั้งนั้นหมด หรือการเดินทางที่ต้องติดต่องานได้ หรือหมายถึงการได้โยกย้ายนะคะ การได้โยกย้ายได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีแหละ เพราะดาวการงานนะมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดการติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยนะคะ การค้าระหว่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ เป็นงานบริษัทในลักษณะที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับ ต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมได้ หรืออะไรใหม่ๆที่คุณกำลังจะริเริ่ม เป็นงานแบบว่าไม่เคยทำมาก่อน เป็นสายงานที่ไม่เคย ไม่เคยเข้าไปคลุกคลีมาก่อนนะคะแต่ด้วยประสบการณ์ของคุณคุณสามารถทำได้ดีมากๆนะคะด้วยประสบการณ์และด้วยความสามารถค่ะใครที่ต้องตัดสินใจออกงานก็จะต้องมีเกณฑ์การออกงานบางท่านออกงานแล้วมาจับธุรกิจส่วนตัวเลยค่ะเป็นเจ้านายของตัวเองด้วยนะคะเป็นเจ้านายของตัวเองด้วยแล้วก็ในบางเคสนะคะของชาวมังกรใครก็ตามที่พยายามขยายช่องทางธุรกิจของตัวเองอยู่ นะคะขยายในที่นี้เป็นขยายในลักษณะที่ว่ามีคอนเน็กมีเครือข่ายกว้างๆนะคะอารมณ์ประมาณแบบนี้ก็จะสามารถทำได้ดีด้วยมากๆนะคะงานออนไลน์ได้ไหมก็ได้นะคะช่วงนี้ชาวมังกร อาจจะมีโอกาสได้ทำบ้านปรับปรุงบ้านนะ หรือคุณอาจจะกำลังเรียนรู้ กำลังหาข้อมูลงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการรีโนเวทบ้านอสังหาริมทรัพย์ได้ไหมได้ด้วยอีกต่างหากนะคะชาวมังกรช่วงนี้ กำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างบางบ้านมีเรื่องของบุตรบริวารกำลังจะสำเร็จการศึกษาเล่าเรียนนะคะนั่นก็คือข่าวดีค่ะหรือคุณอาจจะกำลังลุยทำงานปั๊มเงินมากๆส่งเสียบุตรบริวารศึกษาต่อระดับสูงอันนั้นก็คือความหวังของคุณนะคะก็ส่งผลดีกับคุณเช่นกันสำหรับ มีอะไรอีกบ้างการเงินช่วงนี้ดีนะคะมกรนะคะการเงินดีมากๆใครรอข่าวดีการมีบุตรมีน้องหรือใครที่มีความหวังไปปรึกษาหารือแพทย์ ในเรื่องของปีนี้อยากจะได้ลูกจะมีโอกาสมากๆหรือหมายถึงภายในครอบครัวของคุณจะมีข่าวดีข่าวมงคลค่ะนะคะในเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้ ส่วนในเรื่องของอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างไหมมกร มกรก็ถ้าเป็นเรื่องของอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะเป็นในเรื่องของการได้ทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกได้หมดนะคะ เน้นในเรื่องของบ้านใหม่ได้ทรัพย์ที่ทางที่ดินได้ หรือบางท่านมีต้องการมีการอยากจะขายที่เก่าขายบ้านเก่าแล้วเอาบ้านใหม่ก็จะมีโอกาสมากๆนะคะเพราะบางท่านต้องมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะมีเกณฑ์การโยกย้ายด้วยแล้วก็ <coughs> มกร ช่วงนี้ นะคะ ถ้าจะมีอะไรก็น่าจะมีในเรื่องของส่วนในลักษณะการผิดใจเล็กๆน้อยๆ กับคนใกล้ตัวนะคะกับคนใกล้ตัวตรงนี้เป็นใครก็ได้ในสายงานในสายไหนก็ได้นะคะ มีเรื่องของการเดินทางไกลที่โดดเด่นมีเรื่องของการพักผ่อนที่โดดเด่นมีเรื่องของการเที่ยวที่โดดเด่นหรือมีเรื่องของธุรกิจกิจการการงานงานรีโนเวทงานอสังหานะคะได้หมดทั้งนั้นอสังหาในที่นี้หมายถึงครอบคลุมไปลักษณะการขายบ้านขายที่ขายทางรีโนเวทบ้านทำบ้านทำธุรกิจเกี่ยวอสังหาได้ทั้งนั้นนะคะทีนี้ค่ะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานจะมีโอกาสได้เปลี่ยนนะคะ ใครที่อยากจะบุกเบิกอยากจะงานใหม่ๆก็จะมีโอกาสในช่วงนี้ใครทำงานที่เดิมวนลูปเดิมเงินเดือนไม่ขึ้นไม่ไปไหนสักทีตำแหน่งไม่ขึ้นไม่ไปไหนสักทีก็อาจจะหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงส่วนสำหรับบางท่านก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าคุณมีโอกาสได้ทั้งตำแหน่งและเงินเดือนสมหวังสมดังใจไหมสมหวังสมดังใจนะคะสำหรับผู้ที่มีประเด็น ใครก็ตามที่มีปัญหาในความรักช่วงนี้อารมณ์ตัวตน อารมณ์เหมือนกับว่าความรัก มันอยู่ในช่วงของปัญหา อาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาสร้างปัญหาได้แต่มันเป็นปัญหานะคะมันเป็นปัญหาบางท่านเว้นระยะห่าง หรือบางท่านยังอยู่ในช่วงของการพยายามที่ว่าเผื่อที่ว่าความรักมันจะดีขึ้นแต่ในบางเคสนะคะในบางเคสก็อาจจะหมายถึงการห่างเหินจริงๆนะคะการห่างเหินในความสัมพันธ์เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่อยากจะมีทางเลือกอื่นหรือ คุณรู้สึกว่าคนของคุณเขายังไม่พร้อมก็ได้ค่ะนะคะคนของคุณเขายังไม่พร้อมความรักมันวนลูปเดิมอยู่อย่างเงี้ยเอ๊ะไม่เห็นมีการพัฒนาไปไหนเลยไม่เห็นมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นไปไหนเลยทั้งที่บางท่านนะหวังอยากจะหวังตรงเนี้ยหวังตรงนี้มี2แบบ1บางท่านเคยคิดตัดสินใจจะอยู่กินกันหรือตกลงแต่งงานกันแต่บางท่านก็หวังว่าเอ๊ะคนคนนี้วันข้างหน้าเขาจะให้ความชัดเจนกับเรานะคะบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้แหละเป็นคนที่เราอยากจะพร้อมชัดเจนละอยู่กินกันละนะคะ ร่วมสร้างอนาคตร่วมกันแล้วแต่ตรงนี้คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าคุณรู้สึกอึดอัดกดดันแล้วล่ะว่าเขาไม่มีความพร้อมเลยหรือเขายังไม่สนใจในเรื่องของ ความชัดเจนในสถานะวันข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็ในบางเคสก็คือ มีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะมีในเรื่องของมิตรภาพใหม่ๆความรักครั้งใหม่ๆเข้ามาแทรกแซงนะคะนั่นคือเมื่อก่อนที่มีประเด็น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ โอ้ ตัวเอง เรามองว่า เขาเริ่ม มีทางเลือกแล้วค่ะ นะคะรู้สึกว่าเขาก็พึงพอใจด้วยนะ หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาขอเลือกก่อนเขาพอใจในลักษณะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแบบนี้เขายังไม่ต้องการการผูกมัดอะไรใดๆก่อนก็ได้ นะคะตรงนี้ เหมือนกับว่าตอนอย่างน้อยๆเอาที่แน่ๆก็คือตอนนี้เขามีทางเลือกแล้วเขาก็ยังไม่น่าจะชัดเจนกับคุณ นะ หรือในบางเคสค่ะเขากำลังจะไปคุยกับคนอื่นสำหรับคนที่ห่างแล้วก็คือการคุยกับคนอื่นการที่เขาไปให้ค่าคนอื่นอยู่โดยที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะเขาไปคุยกับคนอื่นเนี่ยกับการที่เขาจะต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนนิสัยใจคอตัวเองเพื่อคุณหรือเปลี่ยนหรือจะชัดเจนกับคุณเขาเลือกไปในลักษณะที่ว่าคุยกับคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอนั่นคือตัวตนของเขาเพราะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขานะที่ความรู้สึกของเขามันไม่พัฒนาไปเองก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของคนอื่นคนใกล้ตัวเข้ามาแทรกแซง นะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอ่ะปัญหามันเยอะเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วมันสบายใจเขาคุยกับคนอื่นดีกว่าไหมนี่คือประเด็นตอนนี้ที่เขากำลังจะคุยกับคนอื่นนะคะ เรามองว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ชัวร์ ที่ชัวร์ในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยส่งเสริมกันได้ หรือชัวร์ในที่นี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของสถานะด้วยนะคะตรงนี้นะ เราก็เลยมองว่าเขามีความหวังกับคนที่เขาไปคุยปกปิดปิดบังคุณนั่นแหละแต่ความลับไม่มีในโลกหรอกค่ะเราก็มองว่าคุณนี่แหละไปรับรู้แล้วนะคะตรงนี้ อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่า ในใจของมังกรค่ะ เป็นยังไงบ้างคนโสดรอแป๊บหนึ่งนะคะคนโสด มาดูความในใจของชาวมังกรกัน ยิ่งคบกันนานวันยิ่งรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกว่าความรักตรงนี้มันไม่จีรังเลย ความรักตรงนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย นะคะ คำว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยมันขึ้นมาให้เห็นไม่จีรังมันขึ้นมาให้เห็นก็คือหมายถึงอะไรคุณไม่รู้อนาคตเลยว่าความรักครั้งนี้ มันจะชัวร์ละมันจะใช่ละนะคะยิ่งคบกันนานวันคุณเริ่มรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นยื้อกันยาวนานแล้วนะมันเป็นคู่ยืดคู่ยื้อแล้วนะมันตัดกันได้ไม่ตายขายกันไม่ขาดมันไม่มีอะไรแล้วก็มันไม่มีอะไรที่ส่งผลการพัฒนาด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่คุณจะรู้สึกว่าต้องคุยแล้วต้องเคลียร์แล้วต้องได้รับความชัดเจนจากเขาแล้วถ้าไม่ได้รับความชัดเจนโอเคไม่เป็นไรนะคะมันยาวนานแล้วนี่ อนาคตเรามีโอกาสนี่เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าชีวิตของเราจะเป็นยังไงแต่เรายังมีโอกาสทางเลือกใหม่นะคะนี่คือความในใจที่คุณรู้สึกแบบนี้ว่าเรายังมี โอกาสมีทางเลือกใหม่ในเมื่อเขายังมีทางเลือกใหม่เลยอะในเมื่อตอนนี้เราเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้นะคะหรือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีทางเลือกใหม่แต่คุณรู้ว่าเขามีทางเลือกใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งเดียวที่ตอนนี้ที่คุณหวังอ่ะคือความชัดเจนจากปากเขา คือความชัดเจนจากการกระทำของเขาแต่ณปัจจุบันก็ยังมองเห็นว่า คุณยังไม่มีอะไรเลยที่ส่งผลความชัดเจนหรือยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย นะ แต่บางท่านก็ยังคาดหวัง รอแล้วรอเล่า ทั้งที่รู้ว่าความหวังตรงนี้มันทุกข์ความหวังตรงนี้มันเจ็บนะคะแล้วก็ในบางเคสรอนานเกินรอนานจนตัวเองเวลามันเปลี่ยนใจของคนเราพอการคาดหวังนานวัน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 มันเปลี่ยนเป็นการถดถอยเนี่ยบางท่านก็เริ่มที่จะทำใจแล้ว ว่าความรักตรงนี้ในเมื่อเขาต้องการเขายังไม่พร้อมเลือกเขายังไม่พร้อมอะไรกับคุณสงสัยเขาก็ยังอยากจะไปคุยกับคนอื่นอะไรนู่นนี่นั่นหรือการพฤติกรรมของเขาเข้าไปมีการคุยกับคนอื่นอยู่คุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าณเวลานี้มันถึงจุดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะคือตัวตนของคนของคุณน่ะ ยังเอาที่สบายใจอยู่เลยอะยังกระทำอะไรที่ว่าตามความคิดของเขาตามความสุขของเขาอยู่เลยนะคะยิ่งทำให้คุณได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าโอ้ความรับผิดชอบเขากับคุณมันไม่มีหรอกนะคะตรงนี้นั่นคือความในใจของชาวมังกร มาดูฝั่งเขากันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะของชาวมังกร อาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลยเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ เขายังไม่ได้พร้อมตัดสินใจกับคุณค่ะในใจของเขาที่เขาบอก เขาก็ต้องการทางเลือกค่ะทางเลือกที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรทางเลือกที่มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณกับเขามันเข้ากันไม่ค่อยได้หนึ่งหรือต่อให้เข้ากันได้แต่มันไม่ได้เหมาะสมอ่ะมันไม่ได้คู่ควรอย่างเงี้ยนะคะสังคมไม่ได้เป็นในสังคมทิศทางเดียวกันหรือสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานาก็ตามนะคะเขาต้องการคน perfect อย่างเดียวคนต้อง เหมือนกับอารมณ์คนที่ต้องการคนที่เหมาะสมกับเขามากๆไม่ว่าสถานะสังคมชีวิตความเป็นอยู่อะไรใดๆก็ตามนะคะนี่คือในใจที่เขาบอกว่าเขาไม่พร้อมเลือกคุณหรือไม่พร้อมที่จะ ก้าวต่อไปในวันข้างหน้ากับคุณเป็นการตีตัวออกห่างและเป็นการเงียบหายเข้าไปด้วยและในบางเคสไม่สนใจที่จะติดต่อในช่วงนี้และก็ในบางเคสไปแล้วจริงๆนะคะไปแล้วจริงๆก็คือการไปเริ่มต้นการไปพัฒนากับอีกหนึ่งทางเลือกของเขาที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอีกหนึ่งทางเลือกมันน่าจะมีอะไรดีๆน่าจะมีอะไรที่มั่นคงน่าจะมีอะไรที่มันส่งเสริมกันและกันนะคะตรงนี้และใครก็ตามที่ไปรักคนที่เขามีเจ้าของ อยากจะบอกว่า สถานะก็อยู่ระดับนี้นะ ถ้าจะให้เขามาชัดเจนกับคุณมันเป็นความพึงพอใจต่อกันไหมมันเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันเท่านั้นไหมมันเป็นความชอบพอต่อกันเท่านั้นไหมถ้าจะให้ความชัดเจนเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนค่ะ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขายังมีคนอื่นอยู่ค่ะนะคะตรงนี้และก็ในบางเคสก็คือทางใครทางมันเรียบร้อยแล้วในใจของเขาที่เขาจะเปลี่ยนแปลง นะเปลี่ยนแปลงมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะตอนนี้เปลี่ยนแล้วตอนนี้ไปแล้วตอนนี้ การตัดสินใจของเขาครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกต้อง ถึงแม้ว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณขนาดไหนแต่เขาคิดว่าเขาเลือกถูกต้อง นะคะ ทำดีที่สุดไหม แล้วได้อะไรไหม เขาบอกมาว่าชีวิตของคุณมันยังมีทางเลือกทางออกเสมอ นะคะ ตราบใดที่คุณ เรียกว่า ตราบใดที่คุณรู้สึกว่า <coughs> จะมองมันในมุมมองแบบว่าตราบใดที่คุณรู้สึกได้ว่าอะถ้าความรักมันไม่ดีเราก็ต้องผ่านไปนะคะถ้าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกแบบนั้นได้คุณก็รู้สึกได้ว่าตัวเองก็มีทางเลือกใหม่เสมอนะคะสำหรับผู้ที่ ลัคนาราศีมังกรนะส่วน ทางเขา ไปแล้วไปตามทางที่เขาเลือกแล้วค่ะที่เขาคิดว่าเขาเลือกถูกด้วย นะคะเขารู้สึกว่าเขายังอยากจะเป็นตัวของตัวเองเขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันยังมีอะไรมากมายที่เขาอยากจะค้นหาค้นพบ หรือมันยังมีทางเลือกทางอื่นได้นะคะผู้คนมากมายที่เขาอยากจะค้นหาค้นพบซึ่งจะบ่งบอกว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณค่ะไปแล้วค่ะนะคะตรงนี้ สุดท้ายท้ายสุดนะคะสุดท้ายท้ายสุดตัวเองก็ต้องมีทางเลือกของตัวเองค่ะอนาคตของตัวเองยังมีเหลือเวลาเปลี่ยนไปตัวเราก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะความพยายามถ้าความพยายามตรงนี้มันไม่เกิดผลถ้าคุณรับทราบด้วยใจของตัวเองคุณก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ ชาวโสดค่ะ โอ้โห โสดโสด โสดรักใหม่มาดีกว่าไหมคะ ฮะความรักครั้งใหม่กำลังจะมาเยือนแน่ตัวเอง มาแล้วค่ะชาวโสดนะคะ ความรักโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆรักทางเลือกใหม่ บางท่านได้พบรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนา บางท่านกำลังคุยกับเพื่อนเก่า นะคะเพื่อนสมัยเรียนได้ นะคะหรือบางท่านกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ จะบอกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนสถานะนะคะสำหรับชาวโสดที่มีการคุยหมายถึงอะไรหมายถึงคุณจะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ นะคะชาวโสด มาแล้วค่ะใครที่คุยอยู่คนคนนี้ฝากอนาคต คนคนนี้มีความเป็นจริงในอนาคตคนคนนี้มีการพัฒนาไปถึงขั้นอนาคตที่อาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เป็นการพยายามคุยสื่อสารเป็นการพยายามคุยให้เข้าใจกันเป็นการที่เรามองว่าเป็นความหวังของคุณที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุยแล้วสบายใจ นะคะคนคนนี้ พอคุยแล้วมันได้มองถึงอนาคตได้นะคะส่วนในบางท่านค่ะความรักก็ยังไปเรื่อยๆบางท่านก็ยังอยากจะใช้ชีวิตแบบว่ามีรักเข้ามาให้คุณได้คุยก็จริงค่ะแต่คุณรู้สึกว่าตัวเองยังอยากจะเป็นตัวของตัวเองก่อนเรื่องของความชัดเจนคืออนาคตก็ได้นั่นคือมองในมุมกลับในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้มาดูกันนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะมังกรโสดคุณไม่โสดอ่ะคุณไม่โสดสนิท คุณโสดแบบมีคุย มีเพื่อนเก่าค่ะขึ้นมาสองฝั่งเลยมังกร ใครอ่ะเพื่อนเก่าห่างเหินห่างหายหายหน้าหายตาไป เพื่อนสมัยเรียนได้นะคะรุ่นพี่สมัยเรียนได้ใดๆก็ได้หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงใครอาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่ คนทางไกลคนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างเชื้อชาติคนต่างศาสนาได้ นะคะที่สำคัญคือคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่เขาอยากจะเรียนรู้คุณมีอะไรที่เขาอยากจะคบหากับคุณมีอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาคลิกกันกับคุณนะ คือถูกตาต้องใจตรงจริตตรงใจแล้วก็ถูกสเปคด้วยอีกต่างหากมาก่อน แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้บ่งบอกถึงโอกาสวันข้างหน้าจะมีการพัฒนา นะคะรักทางไกลได้นะคะถ้าบางท่านไม่ใช่รักทางไกลคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าๆคนรู้จักเก่าๆค่ะ คนที่ไม่เคยหนีห่างหายกันไปไหนก็คือเพื่อนเก่าได้กิ๊กเก่าสมัยไหนก็ได้ กิ๊กเก่าสมัยเรียนก็ยังได้นะคะคนที่ยังมีการพัวพันต่อกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นโอกาสการกลับมาของ คู่รักเก่า นะคะการกลับมาของคู่รักเก่าด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีเปิดไพ่ชาวมังกรดีมากๆนะคะมังกรโอกาสของความสุขมานะคะโอกาสของความสมหวังมาแต่บางท่านเท่านั้นเองที่บอกว่าตัวเองเอาคุยแบบสบายใจเพราะตัวเองก็ยังไม่อยากจะชัดเจนเพราะบางท่านก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะคนคนนี้เขาเหมาะสมกับเราไหมเขามาส่งเสริมกันไหมนะคะเขามาอุปถัมภ์ร่วมกันไหมดวงอุปถัมภ์กันหรือเปล่าบางท่านก็คิดแบบนี้นะคะแต่คนที่เขาเข้ามาเขาพร้อมที่จะเรียนรู้คุณค่ะ นะคะเขาพร้อมที่จะศึกษาดูใจกับคุณ เขาพร้อมที่จะพัฒนากับคุณนะคะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังกำลังจะมาแล้วชาวมังกรจะโสดถ้าที่โสดจะไม่โสดอีกต่อไป แต่บางเคสต้องบอกก่อนว่าบางท่านก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรอนาคตเอาวันนี้ตัวเองมีความสุขแฮปปี้สบายใจถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขาจะเริ่มชัดเจนก็ตามบางท่านก็ยังเอาที่สบายใจอยู่แต่ในบางเคสตัดสินใจชัดเจนจริงๆคนนี้แหละคือคนที่เราตามหาละโอ้วันข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้หรอกเอาวันเนี้ยเราลองสักทีนึงลองเปิดใจลองเปิดตัวสักทีนึงอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็ได้นะคะลองเปิดใจลองเปิดตัวไม่รู้หรอกวันข้างหน้าเรากับเขาเป็นยังไงแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามั่นใจเราเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้มันน่าจะส่งผลดีก็นี่แหละเราก็เลยมองว่าความรักครั้งนี้จะมีผลกับอนาคตมากๆนะคะเพราะรู้สึกว่าไพ่เนี่ยออกมา3สำรับเนี่ยบางเคส อาจจะเป็นคนถัดไปสำหรับคุณที่เป็นตัวจริงเสียงจริง นะคะบางเคสนะส่วนในบางท่านนะคะถึงแม้ว่า ในบางท่านถึงแม้ว่าท่านมีตัวเลือกหรือยังไม่เลือก บางท่านนะ มีตัวเลือกยังไม่เลือก ก็อาจจะหมายถึงอะไร ก็คุยกันไปเรื่อยๆเป็นแฮปปี้เป็นการมีความสุข หรืออารมณ์ประมาณว่า ยกตัวอย่างใครก็ตามที่เคยผิดหวังมาแล้วนะคะเคยเสียใจกับความรักมาแล้วเขาก็ฟ้องมาว่าถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นคุณยังมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะเพราะบางท่านก็ไม่ได้เปิดใจเลยค่ะเพราะบางท่านยังมีอดีตในใจแต่เขาฟ้องมาว่า ถึงเวลาของคุณต้องเปิดใจ ยังไงก็น่าจะเปิดใจเพราะคุณกำลังจะมีโชคโอกาสในเรื่องของความรักและในบางเคสกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่ค่ะ นะคะเนื้อคู่ที่ทำให้คุณสามารถลืมความทุกข์ในอดีตที่ คุณเก็บเอาไว้มายาวนานได้นะคะนี่คือบทสรุปของคนโสดซึ่งก็ดีมากๆสำหรับชาวโสดนะคะ มังกรมีโอกาส สละโสดแล้วค่ะ แต่ส่วนหนึ่งคือบางท่านเท่านั้นเองที่ต้องการที่ต้องขอเวลาตัดสินใจนะคะเพราะบางท่านก็เคยผิดหวังความรักมานะคะแต่เขาฟ้องมาว่าณเวลานี้ณนาทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วต่อไปนี้คุณจะกำลังพบโชคชีวิตพบความสุขของชีวิตพบความสมบูรณ์แบบของชีวิตในสิ่งที่คุณเลือกเพราะฉะนั้นคุณเลือกคู่แบบไหนคุณก็ต้องได้ค่ะนะคะเพราะบางท่านก็เลือกจริงๆค่ะเลือกในสัตว์ตรงที่ว่าคนใครจะก็ตามที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อด้วยนะคะก็นั่นแหละค่ะถึงเวลาของคุณแล้วค่ะเปิดใจเปิดโอกาสของความสุขถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจ ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆบ้างถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณอาจจะต้องทิ้งอดีตความทุกข์ในอดีตออกจากหลืบออกจากหลุมดำออกจากเงาดำออกจากหลุมอุกาบาตนะคะเพื่อเริ่มต้นความสุขครั้งใหม่เพราะคุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่นะคะนี่คือเรื่องราวของชาวมกร15วันมกรคะดาวพฤหัสย้ายแล้วส่งผลดีกับคุณมากๆนะคะดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ภพปุตตะด้วยการเปลี่ยนแปลงการเริ่มอะไรใหม่ๆการได้โชคนะคะ โชคอะไรใหญ่ๆใหญ่มากๆในภายใน1ปีคุณจะต้องได้รับโชคเพราะว่าดาวพฤหัสก็มาเล็งลาภะคุณมาเล็งตำแหน่งลาภะด้วยนะคะ บางท่านได้โชคทรัพย์สินบางท่านได้การเรียนรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มต้นมันจะส่งผลมากๆที่เรียกว่าโชคขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีความสำเร็จมีความเจริญมีความก้าวหน้าเกียรติยศชื่อเสียงนะคะประสบความสำเร็จใครที่ต้องการอยากจะไปศึกใครที่อยู่ในวัยเรียนต้องการจะไปศึกษาต่อระดับสูงศึกษาต่อต่างถิ่นแดนไกลเจาะสายสาขาสายวิชาชีพถึงเวลาของคุณด้วยเช่นกัน นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณมากๆสำหรับ FC ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ขอขอบคุณด้วยใจมากๆค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ